โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาตี 3ตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลแมนยู 22 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 8 เกมล่าสุดบุกแพ้วูฟมา 0-2 นะครับแถมคืนวันนี้รูเบนอโมริมหมดสิทธิ์ใช้งานบรูโน่เฟอร์นันเดสกับมาริโออูกาเต้ที่ติดโทษแบนด้วยนะครับแถมตัวเจ็บก็ลินเดเลิฟลุคชอเมสันเมาส์ก็ยังลงไม่ได้ประตูน่าจะเป็นโอนาน่านะครับเกมรับเนี่ยแม่น่าจะเป็นโยโรเดลิกลิซานโดมาซาอุยทางขวาทางซ้ายเป็นดาโลตรงกลางเนี่ยเมนูลงแน่ๆนะครับอยู่ที่ว่าจะคู่กับเอริกเซนหรือว่าคาเซมิโร่ครับแนวรุกอามัดดิยาโลอเลนโดกานาโชลาสมุตฮอยลุนนะครับโดยมีอันโตนี่กับโจชัวเซิร์กเซ่เป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่นิวคาสเซิล29 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มวิลล่ามา 3-0 ครับเอ็ดดี้ฮาวอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแม่พาทีมสุดยอดจริงๆนะครับประตูดูบราฟกาเกมรับทิปเปลียฟาเบียนแชร์ดันเบิร์นฮอลนะครับตรงกลางเนี่ยลงตัวสุดๆนะครับซานโดโตนาลีกำลังท็อปฟอร์มมีเจลลิงตันบูโนกิมาไลส์แนวรุกก็จะขอบเมอร์ฟี่แอนโทนีกอร์ดอนกองหน้าอเล็กซานเดอร์อีซักเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันนะครับแมนยูชนะ 3-2 นิวชนะ 1-0 ครับก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเขามองนิวคาสเซิลบุกมาเป็นต่อเล็กๆด้วยซ้ำไปนะครับแม่ดูแล้ว เท่ากับว่าอโมริมคุมทีมมา 10 นัดทุกรายการนี้แพ้ไปถึง 5 นะครับผลงานในลีกก็แพ้มารัวๆในขณะที่นิวคาสเซิลชนะในลีกมา 3 นัดหลังสุดแถมถ้านับ 4 นัดหลังสุดทุกรายการยิงไป 16 ประตูนะครับค่าเฉลี่ยแบบโหดมากนะครับแม่ดูแล้วแมนยูสู้ไม่ได้เลยครับและยิ่งไม่มีบรูโน่กับอูกาเต้ด้วยครับ2ตัวสำคัญเกมแบบนี้วัดใจนิวคาสเซิลครับพี่จะมองว่าหน้าเดียวเลยครับนิวคาสเซิลจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับให้เชียร์นิวคาสเซิลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย